วันนี้นะคะเราจะได้เจอ grammar เรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะคำสั่งนะคะหรือว่า instruction ของเราเนาะให้เราทำไมคะ choose the most appropriate option ให้เราค่ะเลือกตัวเลือกที่เหมาะสมมากที่สุดนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เลยโจทย์ค่ะบอกว่า the lesson J at 8 a.m. นะคะบทเรียนถูกไหมชั้นเรียนนะคะ lesson J at 8 a.m. นะคะก็คือตอน 8 โมงเช้านั่นเองเนาะทีนี้เลยเลือกอะไรดีคะ choice A start ค่ะแล้ว choice B ก็ started ถูกไหมคะก็ส่วนใหญ่เนาะจะเป็นคำว่า start หมดเลยเนาะ C will start D has started เพราะฉะนั้นค่ะตรงนี้เลยข้อสอบของเรานะคะข้อนี้จะวัดเราเรื่อง tense นั่นเองในเมื่อที่วัดเราเรื่อง tense เรามาดูที่ประโยคค่ะก็คือบทเรียนเริ่มตอน 8 โมงถูกไหมคะปกติอะไรที่เป็นตารางเวลาค่ะตารางเวลาโดยส่วนใหญ่เนาะเราจะใช้เป็น present simple ค่ะหรือถ้าไม่อย่างนั้นก็จะใช้เป็น future นะคะ simple รูป will เนาะรูป will เพราะฉะนั้นค่ะถ้าจากการใช้ tense ที่เกี่ยวกับตารางเวลาแบบเนี้ยเราจะตอบข้อไหนได้อันนี้คือได้เลยถูกไหม choice B choice D คือเราตัดค่ะจะเหลือ choice A ไม่ก็ choice C เนาะทีนี้ตัว start ค่ะใช้กับ lesson ได้ไหมlesson แปลว่าบทเรียนหรือว่าชั้นเรียนถูกไหมคะเป็นเอกพจน์เนาะเพราะฉะนั้นค่ะในเมื่อที่ประธานเป็นเอกพจน์เราจะต้องเติม s เสมอเนาะถ้าเกิดเป็น present simple เพราะฉะนั้นข้อนี้ตัดไปค่ะเนาะก็จะเหลือข้อเดียวก็คือข้อ C นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเกิดว่า start เขาแค่เติม s สักหน่อยเนี่ยจริงๆก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะโอเคค่ะยังไงก็อย่าลืมทบทวนเนาะเรื่องของ tense นะคะถ้าเป็นตารางเวลา present sim หรือ future sim ก็ได้เนาะแต่ส่วนใหญ่คอนเซปต์ของ present sim เลยเสริมนิดนึงแล้วกันส่วนใหญ่เลยจะเป็นแบบไหนคะคือไม่เป็นกิจวัตรนิสัยก็เป็น fact ถูกไหมความจริงธรรมชาติของโลกเนาะโอเคกฎตามวิทยาศาสตร์ต่างๆนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ มา โอเค วันนี้ก็เรียนรู้2 tense เนาะนะคะ ถ้าเป็น choice B จะเป็น verb 2 ส่วนใหญ่จะใช้กับ past simple ถูกไหมคะ Past sim แล้วก็ถ้าเกิดเป็น has have verb 3 ค่ะ อันนี้คือ present perfect เนาะนะคะอ่ะโอเค เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเราได้มาทบทวนเนาะเรื่อง tense กันนะคะ โอเคค่ะ รู้ vocab แม่น grammar ไม่พลาด error เก่งภาษาอังกฤษกับครูวา Together ไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เรียนที่บ้านก็เก่งได้
แม้เรียนออนไลน์แต่ได้มากกว่า
มาเริ่มไปด้วยกันที่กวดวิชา Together